คุณผู้ชมครับ นี่คือชุด Ultimate High End นะครับ ที่ห้องของ GAV นะฮะไทยบรมพิมาน สาม เนาะในงาน
ครับ
BAV High End Show สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สอง นะคุณระเบิดครับ ไฮไลท์ของ system นี้มีอะไรบ้างครับ
ต้องบอกว่าจัดมา matching นะครับระดับระดับเอเชียเลยบอกว่าขอไล่อย่างนี้พี่อุ้มแบบด้วยความรวดเร็วก็คือระดับต้นทางเดี๋ยวผมอ้อมไปตอนนี้
ครับ อือฮึ ครับ ฮะ อ่าอ่าอะไร
ต้นทางเนี่ยเขาเรียกว่าสุดขั้วสุดสายนะระดับระดับระดับโลกเลยดีกว่าระดับนี้นะครับสำหรับ Kronos Perpetual นะครับตัวนี้เป็น
อ๋อ ครับอือฮึ อืม
Turntable ตัวท็อปจากแคนาดาพี่อุ้ม
ครับ
ซึ่งเอามา matching กับตัวอุปกรณ์จาก Goldmund สังเกตว่าเป็น Goldmund ทั้งทั้งเซต Goldmund สวิตเซอร์แลนด์ทุกคน
ก็ม้วน อ๋อใช่ครับ ครับ
ผมจะบอกเลยว่าเซตนี้เป็นเซตที่ฟังสบายมาก ๆ นะครับในแบบ
อืม
Ultra High End เสียงดีแค่ตั้งเอาไว้ก็เสียงดีแล้วนะครับตัวนี้เราเราเลยมองเลยว่า
ครับ อือฮึ อืม
Goldmund เนี่ยเขาเขาตอกย้ำแบรนด์
ครับ
ระดับโลกมาเลยนะครับ เราอยากให้มันงานนี้ยิ่งใหญ่ระดับเอเชียเลยยกเซตนี้มาให้นะครับ
อือฮึ
โดยที่เรามีเป็น pre phono
ครับ
บวก power supply จาก Goldmund นะครับโดยแล้วก็จะมีเป็น
ครับ
pre นะครับซีรีส์นี้ตัวท็อปจาก Goldmund เช่นกัน
อ่า
โดยมาใช้ Telos ที่เป็น
โมโน
monoblock จาก
อืม
Goldmund เช่นกัน นี่คือไฮไลท์
ครับ
แต่มากไปกว่านั้น
อือฮึ
ตัว
อ่าลอง
Darwin Comtesse ของแบรนด์
ครับ
Goebel นะครับจากเยอรมนี
ครับ
ตัวนี้นะครับ
อืม
เห็นเล็กๆขนาดนี้นะครับ สามารถขับเต็มห้องระดับความยาว สิบสาม เมตรได้ เห็นตัวเล็กๆขนาดนี้พี่อุ้ม
ตัวเนี้ยต้องมาฟังให้ได้นะ
ต้องมาฟังให้ได้
ใช่ครับ
คือผมจะบอกว่าอันหนึ่งที่เราเราฟังแล้วบอกแล้วผมพูดกับหลายหลายคนว่า
อ่า ฮะ
วันนี้ Goebel เนี่ย shining มากเขาเรียกว่าส่องแสง
ครับ อืม
ส่องประกายมากๆทำไมล่ะครับ ถ้าคุณอยากจะฟังเพลงแล้วรู้สึกว่าเหมือนดูการแสดงสดเนี่ยให้มาฟัง
ครับ
Goebel ด้วยด้วยอุปกรณ์แล้วดีไซน์หน้าตามันคืองานประติมากรรมเออนี่คือระดับนี้เพราะนั้นคือให้เรามาฟัง
ครับ อืม ครับ
ซึ่งงานนี้จริงๆแล้วเรามีข้างๆเนี่ยก็จะมีตัว Goldmund ที่เป็นลำโพงวางเขาเรียกว่า bookshelf นะครับรวมถึงตัว
ครับ
Passive
อืม
และไฮไลท์อีกตัวหนึ่ง Active
ตัวนี้
ใครที่ชอบฟังเพลงในแบบคลาสสิก
ครับ
เรามี playlist ที่อยากจะให้คุณได้สัมผัสเพลงคลาสสิกแล้วใช้ลำโพงแค่
อืม
Active เอง
ที่
ใช่
คุณคุณโรเบิร์ตตั้งห่างขนาดเนี้ยเวทีเสียงมันโหวป่ะ
ครับ ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีโหวแล้วโดยเฉพาะยิ่งตั้งห่างขนาดนี้นะ
ครับ อ่าฮะ
สังเกตนะครับว่าเสียงเต็มห้องแล้ว layer นะ เวลาเราฟังในในดนตรีคลาสสิกครับพี่อุ้ม
ครับ อืม
เราจะเราจะต้องได้ยิน timpani ชั้นท้ายสุดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วได้ยินชัดอยู่
อืม
นี่คือผมบอกเลยว่านี่ลำโพง Active เหรอ
ครับ
ทำได้ขนาดนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีต้นทางครับ จะเป็นตัวเอ่อ ไอ ดอส
อ่า
ซึ่งของ Goldmund
ครับ
เขาทำสตรีมเมอร์ซึ่งเอามา matching กับลำโพงคู่นี้ แยก channel ซ้ายขวาทุกคน
อืม ครับ
แล้วตัวแต่ว่าไส้ต้องบอกไส้ในเนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่าง
อ่า
Goldmund และก็ Pink Faun
ครับอืม
นี่ระดับโลกสอง สอง สองคน
ครับ
จับมือกันสองแบรนด์จับมือกันดังนั้นคือ พลาดไม่ได้สำหรับ High End นี่เห็นไหมครับ
ใช่
แต่มากไปกว่านั้นปิดท้ายก็คือว่า
<laughs>
งานนี้อาทิตย์หน้าจะเป็น Black Friday
อ่า
งานนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้าเจ้าของแบรนด์ GAV นะครับจัดลด
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับสินค้าที่เป็นระดับ Ultra High End เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์มีที่ไหน
ครับ
Black Friday นะครับ มีที่นี่ต้องมาที่
อ่า
บี เอ วีสองพันยี่สิบห้าครั้งที่สอง
เอ วี ครั้งที่สองนะครับที่ห้อง
นะครับ
GAV นะฮะ ไทยบรมพิมาน
ใช่
สาม ชั้น สาม นะครับ มาฟังให้ได้ นี่ถือเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้นะครับ
ใช่
เพราะว่าคุณบินไปที่อื่น ก็ไม่มี
ใช่
system นี้ให้ฟัง
ใช่
มีที่นี่ที่นี้
นี่คือ Ultra High End มามาสัมผัสนะครับมาลองฟังมาลองสัมผัสเสียงแบบ
ครับ ครับ ครับ
Ultra High End เป็นยังไง
อืม
วันนี้เขายกเงินแบบ สี่สิบห้าสิบล้านมาให้เราฟังอยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ นะครับ
มาลองฟังกันดูนะครับและหวังว่าเราได้เจอกันกับทุกคนนะครับ
ได้ครับผม ได้ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่คม สวัสดีครับ